ได้เวลาเดินทางต่อสักที เฮ้ย แต่วันนี้เราก็มาเล่นในสวมบทของเมกาแมน มาดูกันสิว่าการเดินทางเขาจะเป็นเยี่ยงไร เอาละอย่างแรกเช็คอุปกรณ์ เช็คให้พร้อม โอเค มีปืนสั้น มีปืนกล มีมีด โอเค กระสุนพร้อม ได้เวลาเดินทาง เดินนำเลยครับผม พี่โล้นหัวเหม่ง พี่ดำหัวเหม่ง โอเค เดินนำ ต้องไปทางไหน ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เอ๊ะ หยุดนะ แบรด เดี๋ยว กระแทก วิ่งเข้าชาร์จ เฮ้ย นั่นมันแบรด โอ้โห กับพี่ดำใน Resident Evil ภาค2 โอ้โห ยิงขา sorry นะแบรด เสียใจ เอาชะงักจิบหาย โดนแดก เรียบร้อย ตับไตไส้พุง เสียไส้ไปหนึ่งส่วน โอ้โห ไม่น่าพลาด เห็นใจ โอเค ปิดประตู พี่ดำเข้ามาเติม พี่ดำเปิดประตู เปิด เอา เปิดไม่ได้อีกชิบหาย ล็อก อ้าว คนสู้ก็คือเรา โอเค แบด มินิบอส
You stay on the door.
อย่ากรีดร้องเลย แบด เดี๋ยวเราส่งนายไปเกิดใหม่
I got this fucker.
โอเค จัด ไป
Come get some.
หนึ่ง magazine กาดยับยับ จับยิกยิก ล้มยังไม่ล้ม เอาไป เอาให้หมด เอาให้หมดแม็กเลย ลาก่อนนะแบด ถึงนี่เป็นความฝัน แต่นายขอให้นายฝันดี เก็บ บัตรตำรวจ เอาละ หวังว่าจะได้ใช้
That could be useful.
เอาละ ไปกันต่อ โอเค พี่ครับ พี่เปิดประตูได้หรือยัง โอเค ตีมภาค 2 ชัดๆ
Where'd that cop go?
ตำรวจมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
Don't know, don't care.
เอ้ย ไม่รู้ ไม่ต้องสน เราทำงานของเราดีกว่า ได้ครับพี่ดำ
Intel's still worth a damn, then Bard's at the STARS office.
โอเค เช็ครอบข้างซะหน่อยว่า มีของให้เก็บไหม
Let's find him and take him into custody.
ช่วงนี้ขาดแคลนทรัพยากร กระสุนไม่ค่อยมี ยาก็ไม่ค่อยมี เอ้ยมีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย
I thought this was a rescue.
โอเค มียาเขียว1อัน ขอบคุณครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม คาร์ลอสดูนี่ เจอออฟฟิศโนสตาร์เรียบร้อย ไหนดูซิ ขอดูบ้าง
Bard had access to Umbrella's darkest secrets.
โอเค ต้องจำหาทาง ไป ตึก
He knows we'll try to keep him under our thumbs.
โอเคออฟฟิศสตา ร์
So this search and rescue mission is really more like
เอาละดีมากพี่ดำเดี๋ยวผมจะไปเอง
find and detain.
ไม่ต้องกลัว ผมถึงเป้าหมายแน่นอน โอ้ละ ดูซิ รอบข้าง โอเค น่าจะโล่ง โอเค ได้เวลาไปต่อ ซ้ายและขวา มีกระสุนเข้าไปเก็บไม่ได้ อยากได้ปืน ปืนลอยฟ้าซะด้วย เอาละ ใช้บัตรหน่อยซะ ขอบคุณนะครับแบท เปิดขีบ มีกระสุนให้พร้อม ไม่ต้องบอกเลยว่ามันต้องมีอะไรข้างหน้าแน่นอน เอาล่ะ ไหนดูซิ เปิดประตู เสียวเสียงอะไร หลบ ค่อยๆนะ ใจเย็นๆนะคุณเมกาแมน เราจะลุ้นระทึกไปด้วยกัน เปิดประตู โอ้โห ลิ้น นั่นลิ้นใช่หรือไม่ โอ้โห ถูกลากไปแล้ว ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย โอ้โห ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ไม่น่าเชื่อจริงตกใจเหลือเกิน ค่อยๆเดินไปแล้วกันนะครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆย่อง กระตูดอันยาวๆสีเหลืองของเขา โอ้โห ขึ้นไปเกี่ยว แม่อย่างกระตากแห้งเลยเชียว โอเค ผมขอผ่านนะครับ เปิดประตูได้ไหมไม่ได้ ค่อยๆนะอย่าเพิ่งมานะใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจา
Here we go.
เอาแล้วไงเอาละเยง1 2 3และ4น็อกเอาโอ้ยไต่ไปตะขาบเลยชิบหาย reload ค่อยๆนะไม่สู้แล้วกันใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นโอ้ติดอ๋อติดโอ้จะบ้าตายติดโอเคเปิดประตู โอเคไปทางนี้ได้1 2 3 4 5หลับซะนะเช็ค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 ไม่มีเงินสดเช็คไม่มีเงินสดเอาหน่อย เรียบร้อยภารกิจเรียบร้อยขอให้เขาไปสู่สุคตินะครับพวกคุณ reload แล้วก็เก็บระเบิดแฟลช thank you very much มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม โอเคเรียบร้อยเปิดประตู หยิบของกระสุน20นัดยังดีโอ้โหมา
T,
เพียบพร้อมจริง
you copy? There's something real nasty in here.
200กว่านัดเปิดประตูไปต้องมี การ์ดแน่นอน
I don't know what it is.
มีตัวอะไรบางอย่างไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดระวังหลังให้โอ้โหช่วยได้เยอะเลยชิบหายควรมาด้วยกัน2คนนะ โอ้โหจะบ้าตาย ทางนี้ไปได้หรือเปล่าโอเคติด มาเปิดประตูเช็ค สุขภาพกันนิดนึง ซ้ายโล่งขวาเต็มโอ้โห มาบรรจง200นัดมามีอย่างท่วมท้นไม่ต้องกลัวมีกันอย่างท่วมท้นเติมมีมาเติมแป๊บนึง reload นะใจเย็นนะใจเย็นโอเคเอาละหลังชิดกำแพงหันกระหน่ำยิงกระหน่ำยิงอย่าเข้ามาล่วงไหมล่วงล่วงดิล่วงล่วงล่วง ล่วงสนิทนะพี่ขอร้อง คุณตำรวจหลับช่วยหลับทีช่วยเถอะนะ นั่นแหละ reload โอเค ยังจะเดินมาเติม เฮ้ยเคลียร์ที่พื้นก่อนแล้วกัน1 2ใจเย็นนะใจเย็นโอ้ยยังเลี้ยวมันจับ คอไม่กระแมนแหว่งคอกูแหว่งแล้วชิบหาย แม่เจ้า หลับหลับอย่าจับพี่พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบให้ใครแตะตัวอย่าหลับ เฮ้ยจะบ้าตาย เอาสกอร์เกือบขาดชิบหายโอเคเช็ครอบข้างเช็คให้หมดเช็คเช็คโอ้ละ เอาละ1 2อย่าตื่นนะอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก โอเคเรียบร้อย โอ้โหเปิดมาก็โดน1ดอก ตัด ขอของหน่อยครับเลือดสุดยอด เพียบพร้อมจริงๆเลยไม่ต่างจะบอกว่าคุณต้องเจ็บตัวอีกแน่นอน ซ้ายและขวาโอเคประตูขวาก่อนเปิดมีหีบเอาละแบรดผมขอใช้บัตรคุณหน่อยนะครับเรียบร้อย มีอะไรบ้าง สโคป ช่วยได้เยอะเลย โอเคคอมไบผสมเรียบร้อย ยาพร้อมกระสุนพร้อมเราทำได้ เช็ครอบข้างมีเอกสารให้อ่านไม่อ่าน รอบข้างไม่มีอะไรมียาหนึ่ง แล้วก็กระสุน ขอบคุณครับ เติมให้เรียบร้อย ข้างขวามีเปิดได้ไหมไม่ได้ กระสุนเริ่มค่อนข้างพอนะครับคุณผู้ชม มีอะไรอีก มีเจ้าที่ เจ้าที่แรง เจ้าที่บอกห้ามเข้าไม่เป็นไรเจ้าที่ ผมขอเจ้าที่ ผมขอลากระสุนแล้วครับ เรียบร้อย กระสุนเพิ่มสุดยอด มีตู้เซฟเดี๋ยวนะ น่าจะเป็น9แล้วก็15แล้วก็7หรือเปล่า รู้จริงเหมือนเล่นมาก่อน ขอบคุณสำหรับกระเป๋านะครับคุณผู้ชมเรียบร้อย ช่องยาวขึ้นเป็นกอง เอาละหมดธุระกันที่นี่ไม่น่ามีอะไรแล้ว ออกดีกว่า เปิดประตู ข้างซ้ายนี้เปิดได้ไหมอ้าวเปิดไม่ได้ เวนเฮ้ยล็อก เอ้ย1 2 3 4 ขอผ่านแล้วครับคุณตำรวจ reload โอเค เช็ค เช็ค เช็คสักหน่อย เช็ค อย่าลุก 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 นอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป โอ เค
Fucked up shooting cops.
ยิงตำรวจที่ซวยชิบหาย ใช่ ตำรวจที่ซวยชิบหาย แต่มึงซวยกว่าชิบหาย เอ้ย มืดตื้อตื้อ เปิดหยิบของ มีต้นข้าวเกรียบ หยิบ มีอะไรอีกไหม เปิดสวิตช์ไฟ สว่างขึ้นเป็นกอง มีอะไรอีกไหมเธอ มี กล้อง
Cameras killed those things, I'd be set.
ถ้าเอากล้องจัดการพวกมันได้ จะเอามาสักอัน จะไปทำหายชิบหาย กล้องไม่ใช่ปืน เอาละเช็คอุปกรณ์สักเล็กน้อย เปิด ยาเต็ม คอมไบแล้วครับ 1 อัน ยาเหลือๆเลยทีเดียว โอเค เก็บต้น1ต้น จัดที่ทางสักเล็กน้อย โอเคพร้อม ได้เวลาออกไปผจญภัยต่อ เซฟก่อนเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน เฮ้ย เรียบร้อย เดินออก เอาล่ะ เราต้องหาทางไปห้องหน่วยสตาร์ให้ได้ เดินขึ้น มีอะไรไหม มีอะไรอีกไหม ซ้ายโล่ง ขวา มีทาง คาร์ลอส หน่วยสตาร์ไปข้างหน้า รับทราบแล้ว จัดไปพี่กระแมน แต่ผมจะพาพี่ไปเอง
Oh, for fuck's sake.
ทางตันโห ไม่ เจ้าช่วยไม่บอกมาดูเลยเนี่ย
Why is it blocked?
เปิดประตู มีอะไรไหม ไม่มีนะ มีต้นชาเขียว ล็อกเกอร์ล็อกทุกอันเลยชิบหาย เอาละ อันนี้ก็เป็นรหัสC หรือเปล่าวะ C A P C C C A แล้วก็ P P รู้มากเหมือนเล่นมาเยอะ เก็บ The Fat เรียบร้อย1อัน มีอีกไหม เก็บเอกสารไม่อ่าน ต้องทำลายกำแพงห้องน้ำ มี C4 แปะอย่างพร้อม สุดยอดเลย
Okay.
โอ้ที่นี่มันที่ไหนกัน เนี่ย
Guess we'll be doing this the exploding way.
มีของแปะให้เสร็จสับเอาละโอเค เก็บมาก่อน เฮ้ย แต่ยังใช้ไม่ได้ C4 เปิดประตู ต้องหาถ่านมาใส่ชิบหาย เดินขึ้น มีอะไรไหมแอนอนเนียนเหรอครับคุณ นอนเนียน ที่นี่ไม่ใช่ที่นอน ไม่ใช่ที่นอน รู้ไหม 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 อย่าจับ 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 พี่ไม่ชอบให้ใครแตะตัว อย่าจับ แหม รู้มากจริงๆเลย โอเคเอาละเดินขึ้นเก็บ เดี๋ยวนะอย่าเนียนเนียนหรือเปล่าโอเคหยิบกุญแจ ขอบคุณครับโอเคน่าจะเป็นกุญแจข้างล่าง แต่ก่อนหน้านั้นเปิดกล่องก่อนเอาหยิบยิงทำไมวะ เก็บกระสุนมีอีกอันอันนี้รหัส D A D C M มัวซั่วชิบหาย เรียบร้อยกระสุนโอ้โหเหลือๆ กระสุนนี่แบบว่าเหลือๆโอเคต่อมาก็ลงไปข้างล่างเพื่อเอาเปิดประตู เดินลงอย่างเยือกเย็น โอ้โหเยอะจริงๆชิบหาย เฮ้ยที่นี่มันสถานีตำรวจจริงปะเนี่ยแม่งอย่างกับบ้านผีสิง ค่อยๆลงนะค่อยๆลงหวังว่าคงไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวขนลุกมากกว่านี้ ค่อยๆนะคุณแมกกาแมนเราจะไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยใจค่อยๆเดิน อะไรนะ มาทันที กาดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแขนขาดแขนขาดหรือยังอย่าขอเติมของเติมของก่อนเติมของอย่าอย่าคุณแมกกาแมนโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะคุณใจเย็นนะคุณใจเย็นนะคุณ โอ้โหแขนเกือบขาดชิบหาย โอ้โหเมื่อกี้หน้าจางเลยโอ้โหเลือดในตาหนึ่งกระซีดโอ้โหมีตัวเดียวใช่ไหม โอ้โหเกือบเลยหน้าซีดเลยเมื่อกี้หน้าซีดเผือกเลย โอ้โหแม่เจ้าเปิดประตู โอ้โหอยู่ๆเขาก็มา รหัส DMC โอเค DCM เดี๋ยวไม่ใช่ DMC อย่า อย่านอนลงไปลูกนอนไป โอ้โหชิบหายเลือดอาบเต็มชุดเลย โอเค reload ก่อน เรียบร้อยเอาละเช็คเช็คข้าหมดทุกทีต้องเช็ค เขาน่าจะหลับโอเค203แล้วก็ล็อกเกอร์208โอเคโล่งล็อกเกอร์ไม่มีอะไร เปิดไม่ได้เก็บ มีอะไรอีกไหม ยาเต็มโอเคทิ้งกุญแจไป เรียบร้อย เปิดโอเคมี109 grenade 1ลูกนะจ๊ะ แล้วก็มี106มีกระสุน104นี่ไงถ่าน ใครบ้าบอคอแตกเอาถ่านมาไว้ในตู้เซฟนี่ชิบหาย106โอเคเอาทีละตู้ เรียบร้อยต่อไปก็ต้องเอา109 10 109เรียบร้อย มาหาพ่อเถอะมา เรียบร้อยโอเคเราไปเก็บของอ้าวชิบหายลืมอีกตู้โอเค กดอีกรอบ อ๋อ1ไม่ใช่104เรียบร้อย จัดไป ของครบพี่ขอถ่านแล้วนะครับหยิบมา โอเคคอมไบเลย จะได้เรียบร้อย ชัดเจนเปิดตู้สิเปิด กระสุน20กดมา แกนเน็ต มาหาพ่อเธอมา เอาละได้เวลาไปต่อเปิดประตู หวังว่าคงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับขอเดินอย่างสะดวกเถอะไอ้สอง ค่อยๆยังจะมี action ให้เราดู โอ้โหนี่คุณเล่นหนังแล้วปะเนี่ยฮะ เอาส่งคอสักหน่อย1 2 3จะช่างเขาแล้วกันชิบหาย เดินหลบใต้บันไดเฉย เอาล่ะทีนี้เราก็เปิดกำแพงกันได้แล้วเปิดประตู ฉันหมดธุระกับคอมพิวเตอร์ที่นี่แล้วฉันกำลังไปสมทบกับนาย ปลื้มปิ่มชิบหาย มาด้วยกันก็จบแล้วถ้าคุณจะทำคอมผมยืนข้างๆคุณก็ได้ทำไมคุณต้องปล่อยผมคนเดียวโอเคต้องหลบ ระเบิด โอ้โหอย่างกับไมเคิลเบย์ ทีนี้เราก็ได้ทางไปต่อ เอาล่ะได้เวลาเดิน ตอนรับก็ยังดิบดีเดี๋ยวนะ จัดไปอุตส่าห์ได้มา เอาขนุนไปกิน โอ้โหกระเด็น <laughs> กระเด็นพุ่งใส่หน้าเลยชิบหายโอ้ข้างหลังติดอีก ค่อยๆนะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับไม่มีก็บ้าแล้วชิบหาย อย่าเข้ามาโอ้โหติด scope แล้วมี red dot ให้เลยสุดยอดสุดยอด reload มาเข้ามามีไหม มีไหมเช็คเช็คอย่าลุกอย่าลุกซ้ำอย่าลุกซ้ำ อย่าลุกซ้ำอย่าลุกซ้ำไม่เงา ยังจะมา ยังจะมายังจะมายังจะมาอีกถอยไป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 ถอยบอกให้ถอยถอยสิฟ้าถอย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  ไม่กระทบกระเทือนตำรวจนี่ชุดคุณนี่ตีบวกเวล10ป่ะเนี่ย เฮ้ยอย่าเคลี้ยงแฟดไม่ใช่เช็คเช็คทุกคน หลับนะครับผมขอร้อง โอ้โหสุดยอดเลยดีนะได้ระเบิดมาลูกหนึ่งฟรียังจะมา ยังจะมายังจะมายังจะมาอีก อย่าหวังให้แตะตัวผมผมไม่ชอบให้ใครแตะตัวรู้ไหม โอเคเช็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 คเรียบร้อย กดซิมีอะไรอีกไหมมีสเปรย์โอ้โหมียาพร้อมกระสุนเพียบ โอ้โหปืนกลนี่เราพร้อมยิงเปิดประตู มีอะไรอีกโอ้โหมีนี่ไงใจเย็นโอ้โหหน้าจางแล้วหน้าจางแป๊บนึงแป๊บนึงเอาไหนดีเอานี้แล้วกันเอานี้แล้วกันหน้าจางเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะคุณพี่คุณพี่เย็นคุณพี่เอาปากคัดซ้ายยังไงดีคุณพี่ โอ้โหเซไม่กระแมงกูเซแล้วใจเย็นนะใจเย็นถอยไปถอยไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินผมอย่าเพิ่งกินเฮ้ยโอ้โหโอ้โหหน้าแหว่งแล้วมั้งเนี่ยชิบหายหน้าแหว่งขอสเปรย์โอ้โหเพิ่งได้มาฟรีโอ้โหเอาเลยโอ้โหยังไงโดนลิ้นอีกชิบหายเอ้ยเอ้ย โอ้โหไม่ทันให้ตั้งตัวเลยชิบหาย หน้ากูนี่จางเลยจางสองรอบปะเนี่ยโอ้โหมิน่าทำไมมียาให้พร้อมก่อนเข้าประตู เขาเรียกว่าเขา create ให้เราแบบโดน damage อย่างเต็มที่ โอเคถึงหน่วยสตาร์ โอ้โหหน้าเต็มไปด้วยเลือด โอ้โหชิบหายรอดมาได้ยังไง โอเคดูเช็ครอบข้างโล่งใช่ไหม ขอแค่นี้ก็พอนะพี่เลือดอาบหน้าหมดแล้ว เอาล่ะคอมพิวเตอร์กดดูซิเราต้องหาด็อกเตอร์ มีคนบอกว่าด็อกเตอร์นี้อาจจะมียาทำให้ คลิเอ้ยไม่ใช่ทำให้จิวตื่นจากฝันได้ ติดต่อนานชิบหายเลยทำไมไม่ช่วยกูสักที เราช่วยครับคุณหมอโอ้ฉันติดอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านี่มันมีแต่พวกมันเต็มไปหมดเลยรีบมาช่วยกูสักทีสิวะกูอยากกลับบ้านกูอยากตื่นจากฝันได้สักที หน่วยสตาร์อยู่ไหนคุณทำแบบนั้นไม่ได้สถานีตำรวจถูกบุกหมดแล้วไม่เหลือใครอีกเลย ก็หาทางก็สิวะ หน่อยมึงจะทำอะไรเอาไปล่าบ้าแล้วเลยไงกันฮะ วิธีการสร้างวัคซีนที่ทำให้ตื่นจากฝันได้มีแค่ตูเดียวนั้นนะเฟ้ยต้องมาช่วยตูให้ได้เลิกกำกระเจียวแล้วมาที่นี่เดี๋ยวนี้ หรือส่งให้สักคนมาก็ได้ให้ฉันออกจากที่นี่ เฮ้ยน้อยโอ้โหวางสายเลยสงสัยเขาจะเกี้ยวกาด
I like him already.
สงสัยเขาอยู่ติดในฝันมานาน เอ้ยฉันชอบเขานะ
Yeah, you would.
ฉันก็ชอบอยู่หรอก แต่คำพูดเขาแล้ว เนี่ย
About what you said.
เหมือนกับว่าไอเบล่า ไม่ส่งเข้ามาเลย
We can't turn him over to the company.
เฮ้ยช่างน่าเอื่อมละอา
That's not our call to make.
จิตใจ
That's Mikhail's call.
เอ้ยต้องตัดสินใจ เองด้วย
But I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
โอเคโอ้โหนายนี่ชอบเช็คคอมจริงเลย วันๆนี่เล่นแต่เกมชิบหาย เฮ้ย
This'll take some time.
ปล่อยเข้าไป
Look around, see if you can find anything useful.
ระหว่างที่เขาเช็ค คอมเราก็เช็คสารที่รอบข้างว่ามีอะไรสามารถใช้ได้บ้างแฟลชหนึ่งลูกมีหีบ กดใช้แต่ปุ๊บเปิดปั๊บ กระสุนพร้อมเพรียงขอบคุณครับ โอเคบัตรไม่ต้องการแล้วแบทลาก่อน บัตรคุณหมดประโยชน์เดี๋ยวนี้ โอเคไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เรียบร้อยซ้ายและขวาเรียบ มีอีกไหมมีอีกไหมกล่องยาเก็บเรียบร้อยขอบคุณครับสเปรย์ มีหีบยาพร้อมเก็บสักหน่อยอะเก็บเอ้ยเดี๋ยวมีผสมได้โอเคแกะมาผสมสักอันหนึ่ง ผสมนะ เรียบร้อยมีอีกไหมมีอีกโอ้ยยังมีอีกยาพร้อมเพรียงโอ้โห สรุปที่เขามาเพื่อฟาร์มยาหรือเปล่า เก็บ เอาละคราฟอีกอันหนึ่งเรียบร้อย สดชื่นไหมล่ะ ตัวอย่างพร้อม เอาละที่เหลือเช็คห้องสุดท้ายมีอีกไหม ห้อง โอเคปล่อยไปไม่ อ่านโอ้โหจิวอยู่แถวหน้าเลยสุดยอดจิวช่างเหลือเชื่อ
That Jill in the front row?
โอ้โหไม่อยู่ในฝันคุณก็อยู่แถวหน้าเปิดประตูเดี๋ยวมีอะไร
Yeah, what's up?
เป็นยังไงบ้างอะไรนะ
Derailed?
ตกรางมีใครบาดเจ็บ ไหม
Is anyone hurt?
โอ้โห
Jill?
เป็นห่วงจิวเหรอ
Ah, shit.
โอ้เวนเอ้ย
Wait, what?
เดี๋ยวนะอะไรนะ
Jill!
จิวเกิดอะไรขึ้นจิ
Jill, what happened? Jill, come in!
วตอบที เวนเอ้ย
T, I gotta go.
เดี๋ยวฉันจะตามไปอีกทีนะเดี๋ยวฉัน
Do what you gotta.
ขอไปจัดการเรื่องส่วนตัวแป๊บนึง
I'll take care of Bard.
โอเคได้เวลาตามจิว เฮ้ยชีวิตช่างลำบากจริงๆขนาดในฝันเนี่ยเมกาแมนต้องทำงานหนัก ตัดมาอีกมุมหนึ่งหลายนาทีต่อมา ชีวิตของจิวในทางในชุดนอน โอ้ชีวิต โอ้โหช่างลำบากแท้ โอ้ค่อยๆลุก ค่อยๆลุก ขยี้ตาสักเล็กน้อย โม เหนื่อยจิตเหนื่อยใจ เจ็บปวด โอ้โหแต่ไม่น่าเชื่อ ทุกครั้งที่ประสบอุบัติเหตุมันจะมีทางไปต่อเสมอโอ้โหอยากจะเขียนสคริปต์มา เฮ้ยเหลือแค่ฉันคนเดียวแล้วเนี่ย โอ้โหคุณน่าจะตีบวก99มาบวกลัก ชิบหายไปทุกที่ที่มีความชิบหายแต่คุณก็ยังมีทางไปต่อโอ้โหสุดยอดจริง เอาล่ะเปิดประตู ดันประตู เอาล่ะ เฮ้ยมีอะไรอีกไหม
Carlos?
คาร์ลอส
Come in.
เอ้ยไม่ใช่เมกาแมน
Carlos?
คุณเมกาแมนได้ยินฉันหรือเปล่า อุ้ยบ้าจริงใส่อยู่นอกเขตสัญญาณ เวนเอ้ย เฮ้ย ชีวิตช่างยากลำบากแท้เอาละก่อนไปต่อเช็ครอบข้างเก็บทุกอย่างให้พร้อมเอกสารไม่ให้อ่านเก็บเอาให้หมด มีอีกไหมซ้ายและขวาทางไปต่อโอเคจัดสรรของสักเล็กน้อยเก็บไปเก็บ เร็วลูกซองหรือสองนัดที่หาย เอ้ยช่างยากลำบากแรกแท้ เอ้ยโอเคครบถ้วนกระบวนความ เฮ้ยงั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปต่อฝันโอเค save เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินเอาล่ะตอนนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมนะครับสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ถ้าชื่นชอบก็เดี๋ยวลองดูคลิปอื่นๆในช่องได้นะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ